กับเนื้อหาที่เรียนนะคะ มันคุ้มค่าแล้วเราก็ต่อยอดได้เทรดได้แบบว่าได้หลักเงินแบบว่าหลักล้านหลักร้อยล้านได้จริงๆอะค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่งาน Stock Trading Thailand ค่ะ เทรดอย่างไรให้ได้เงินล้าน เริ่มแรกเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอ้อจะพาทุกทุกท่านนะคะ ไปสัมภาษณ์กับผู้ที่มา trading ในงานนี้ ว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ คิดว่าจะได้ความรู้อะไรไปในงานนี้บ้าง และหลังจากจบในวันนี้คิดว่าจะเทรดได้เกินล้านไหมคะ
น่าจะร้อยล้านนะฮะไม่เอาล้านผมไม่เอา ถือว่าคุ้มครับที่อาจารย์สอนนี่ก็คุ้มแล้วฮะ
คุ้มแน่นอน
ครับ
อ๋อ ต้องได้แน่นอนนะคะ คือหนึ่งการมั่นใจในการลงทุนค่ะ แล้วก็ทำยังไงเราจะเอาตัวรอดจากตลาดได้
เทรดได้เงินล้านได้เงินล้านแน่นอนนะคะ ก็ได้ความรู้เพื่อที่เอาไปปรับใช้ แล้วก็ทำให้เราเทรดได้เงินมากขึ้นนะคะ
ได้ความรู้มากขึ้นได้ความแม่นยำในการเข้าออกหุ้นโอเค
แล้วก็ที่สำคัญหน้าจออ่ะสำหรับคนมีความรู้เรื่องหุ้นอ่ะก็จะดูรู้เรื่องแต่สำหรับอ้อคืออะไรหรอ
ต้องมาเรียน
นะต้องมาเรียน
ผมไม่มีพื้นฐานเลย มางานนี้ก็เพื่อที่จะแบบว่าเติมทุกอย่างซึ่งอาจารย์จัดเต็มแน่นอน
อ่าก็รู้สึกว่าเงินร้อยล้านก็คือน่าจะภายในสองปีนี้ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจในคอร์สมากๆเลยค่ะ แล้วก็คือแบบมันมีอะไรที่แบบเปิดโลกกว้างที่ทำให้เราแบบว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงหรอเราต้องดูตรงนี้จริงหรอเราถึงจะแบบว่าไปคว้าเงินล้านเงินร้อยล้านได้อย่างเงี้ยค่ะ กับเนื้อหาที่เรียนนะคะ มันคุ้มค่าแล้วเราก็ต่อยอดได้เทรดได้แบบว่าได้หลักเงินแบบว่าหลักล้านหลักร้อยล้านได้จริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเรียนเพิ่มความรู้ความมั่นใจ ก็คิดว่าน่าจะได้แน่นอนค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าได้รู้เทคนิคในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนจากที่ไหนมาก่อน ในเว็บไซต์หรือว่าใน Google Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มี
การที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถเข้าใจปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง เราก็สามารถที่จะลงทุนแล้วก็ทำเงินได้ครับผม
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นจากที่มีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอเข้ามาดูมาฟังในวันนี้แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์
วันนี้เป็นบรรยากาศของงานในวันที่ สอง ของการอบรม Stock Trading Thailand ค่ะ กับหัวข้อเทรดอย่างไรให้ได้เงินล้านนั่นเองคิดว่าจะได้กำไรถึง สิบ ล้านไหมคะมาครั้งนี้
อ๋อถ้ามา Stock Trading ต้องได้แน่นอน
ต้องได้แน่นอน
จากที่เราที่เราไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
ไม่มีพื้นฐานในการเทรดหุ้นทำให้เราสามารถแบบรู้ได้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก่อนอบรมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่มีประสบการณ์ทางด้านเทรดเลยก็พอมาที่เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้มากขึ้นมากขึ้นจนแบบว่าเรารู้สึกว่าเรามีไฟมากขึ้นเงี้ย
แตกต่างกันมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือได้ความรู้แล้วก็แบบอาจารย์จัดแน่นจัดเต็มหลาย ๆ อย่างก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อวิธีเทรดที่ถูกต้องควรซื้อหุ้นตอนไหนเวลาไหน
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะไม่น่าเบื่อเลย ตอนแรกมาแล้วกลัวมากเลยค่ะ เพราะว่ากลัวมันเป็นวิชาการเยอะ เราไม่สามารถทำได้ แต่ก็คือแบบมันไม่ได้น่าเบื่อหรือว่าน่ากลัวขนาดนั้นเลย
ว้าว
ก็ก็รู้สึกว่าความรู้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเหมือนจะแน่นขึ้น อาจารย์ก็มีการทวนตอนเช้าเพิ่มเติม แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มเติมที่ไม่มีจากเมื่อวานค่ะ
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วอาจจะว้าวขึ้นกว่าเดิมด้วย
สิ่งแรกที่แตกต่างเลยนะคะ ก็คือช่วงแรกๆค่ะ ครั้งแรกที่เทรดก็คือเทรดตามใจค่ะ ขาดทุนค่ะ
โอ้โห
ส่วนใหญ่จะขาดทุนค่ะ
และพอมาที่นี่ล่ะ
ถ้ามาที่นี่เราก็รู้สึกว่าอันดับแรกเลยหนึ่งความรู้ต้องมาค่ะความรู้ต้องมีก่อนแล้วก็เอ่อใจเย็นขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีสติขึ้นในการเลือกหุ้นที่จะเทรดค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นคนทางบ้านนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Stock Trading Thailand นั่นเองสำหรับตอนนี้หมดเวลาของอ้อแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ